เหนือมาก
ไม่เหนือนะกลางกรุงเทพอยู่กลางป่ะ
โอเค
โอเค
อาจ้าโอเคไม่ไม่ติดเนาะ
นะคะ ใครที่อยากได้แบบนี้กดมาเลยรหัสกหนึ่งกสองนะจ๊ะ
อ่ะ ถูกต้องค่ะแต่ละโปรของเรามันมันจุกมันแน่นมันใหญ่แน่นอนนะคะที่สำคัญทุกโปรส่งฟรีนะคะ
เว้ย
ค่ะ
ปังมาก
อ่ะ
อ่ะ ทวนโปรอีกทีให้สาวๆทวนโปรกันอีกที
ค่ะ อามาค่ะ
ค่ะสำหรับโปรแรกนะคะร่อยแรงมากเลยนะคะ
ร่อยแรง สีเบจ
อ่ะสลับเลยทีนี้
สลับเลย
อยากได้สีดำมาก
ไอชอบอยู่แล้วสีนี้ไอชอบอยู่แล้ว
จอนคุยมุย่า สวยมากเลย
โคตรเท่เลยครับน้อง
ไม่หลอด
เออ
หลอด มองไม่เห็นเลยค่ะ
จะบอกว่าอันนี้ก็คือแบบว่าที่มาแจกให้สาวๆเนี่ยก็ยังมีอีกสำหรับลูกค้าอีกเพียบเลยนะคะ บอกเลยว่า รอ
มีตังค์ข้างในปะ
รอลุ้นรอปังไปได้เลย
โอ้โห
สลับเอฟ
ปังมาก
ซี ถ้าชอบอ่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะพี่กุ๊กกีขอบคุณมาก
ค่ะ
พี่กุ๊กกิ๊บใจดี
ชอบมาก
น่ารัก
มาก
เลย
มากชอบไหม
ชอบมากเลยค่ะโอ้โหตอนนี้ลืมสคริปต์หมดแล้วนะคะ
หนูอ่ะ หนูหนูอยากได้มาก
เพราะว่าจิตใจคือจดจ่อ
เอ้ยคนแรก
หมายเลขถูกมาแล้วก็เห็นเป็นคนแรกนะคะเอาวันนี้ขอมอบความปังนี้ให้ในมือ
อุ้ย
daddy เลย daddy สุ่มได้เลย
งวดที่แล้วงวดที่แล้วขออวยตัวเองหน่อย
อ่ะยังไง
เขย่าถูกหนึ่งหกค่ะ
ใช่
เ
หนึ่งหกหก
อ่ะ
ออ
ใครที่จะลุ้นรับกล่องโชค
หนึ่ง
ยังไงไม่มีผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ย
อืมเกิด
ไหว้ตลอดไง
โอ้โห
เลิศว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวต้องทำบ้างละเพราะว่าสองคนเนี้ยเอากำไลไว้ใต้หมอน
เป็นไปได้เป็นไปได้
เอ่อของคนเวียดนามนะน่าจะเยอะ
โอ้โหเต็มเลยอ่ะ
ซินเจ้าเวียดนา
มากสู้ๆค่ะ ไอ้ฟิงไอ้แดง
ม
คอมเมนต์เลยสู้ๆค่ะ
อ่า โอเคสู้ๆนะคะ
เออซินเจ้านะคะ
สินชา
อ่า
เราก็เลย เราก็เลยไม่ได้อ่าน
ซินเฉาเวียดนาม
อ๋อ แต่ให้ดูว่าใส่ใส่นี่
จะให้ดูว่าเรามียานไง
ใช่
ใช
เหมือนกัน
มียานอยู่ข้างห่ลัง
อ่ะต่อมาโปรสามเป็นยังไงบ้างคะพูดมาเลย
โปรสามเมื่อกี้ยังไม่พออีกเหรอ เมื่อกี้ก็
ยังไม่พอนะมีอีก
จุกๆแล้วนะ
ตอนนี้จุกได้อีก
อ่ะ โปรสามแล้ว
เหนือมาก
ไม่เหนือนะกลางกรุงเทพอยู่กลางป่ะ
โอเค
โอเค
อาจ้าโอเคไม่ไม่ติดเนาะ
นะคะ ใครที่อยากได้แบบนี้กดมาเลยรหัสกหนึ่งกสองนะจ๊ะ
อ่ะ ถูกต้องค่ะ
เว้ย
แต่ละโปรของเรามันมันจุกมันแน่นมันใหญ่แน่นอนนะคะที่สำคัญทุกโปรส่งฟรีนะคะ
ค่ะ
ปังมาก
อ่า
อ่ะ ทวนโปรอีกทีให้สาวๆทวนโปรกันอีกที
ค่ะ อามาค่ะ
ค่ะสำหรับโปรแรกนะคะร่อยแรงมากเลยนะคะ
ร่อยแรงเทสเสกเร็ว
จะแสงแค่โอนี้
ติ้งติ้งติ้ง
เสกให้พี่มารักกับหนู จะทำให้พี่ได้รู้ว่ารักกับหนูจะฟินไม่ไหว หนูไม่มีมนต์วิเศษ
ลองนั่งก่อนแล้วมันจะลง
หนูมีก็แค่หัวใจ จะเสกให้พี่มา
ระหว่างนี้ก็กดปหนึ่งกสองนะคะปหนึ่งกสองกสามกันไปก่อน
อะไรวะ รักพี่รักพี่รักพี่หมดใจ ขอเสกให้รักได้ปะ
นั่งแล้วมันจะลง
ระหว่างนี้นะคะจะเสกให้
ก็ซื้อกันไปก่อนนะคะปหนึ่งปสองปสามปหนึ่งกสองนะคะทุกคน
จะเสกให้ดีมารักกับหนู จะทำให้พี่ได้รู้ว่ารักกับหนู จะฟินไม่ไหว
พี่บอพี่บอพี่บอ
หนูไม่มีมนต์วิเศษ
อ่ามีคนพิมพ์ปอจ๋ามาแล้วนะคะ
หนูมีก็แค่ว่าใจ
เย
จะหา
้
รักรักพี่รักพี่หมดใจ
อ่ะ มาแล้วนะคะ
ขอเสกให้รักได้ปะ
แล้วตอนนี้นะคะ